หิวเป็นเหตุวันนี้เราอยู่ที่
ตอนนี้เราอยู่ที่ chonking ครับวันนี้เราจะมากินไก่ครับไปถ่าย เอ็ม วี เสร็จมาเหนื่อยๆก็มากิน chonking กันเลยเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูครับพูดดังไม่ได้ครับคนเยอะแล้ว
อันนี้ก็เดี๋ยวสั่งอาหารนะฮะ
เอาเป็นน้ำซุปอะไรครับมันมีดำกิมจิเผ็ดใส เอาอะไรครับ
เอาดำ
ดำเหรอเอาดำครับ
ดูได้หมดเลย
ไก่ทั้งหมดเนี่ยมาอย่างละสิบ เดียนะ เอา
อ่าครับ
อันนี้อย่างละ ไม่นอก
เมื่อกี้สั่งอะไรไปบ้างครับพี่หวี
ก็เมื่อกี้มีสั่งไปอย่างละสี่ครับทั้งหมดร้านเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะเยอะแค่ไหนผมคิดว่าเยอะเท่าไหร่ผมก็กินหมดวันนี้พร้อมมาก
โอเคจัดไปรออาหารมาครับ ตอนนี้ก็ไก่มาแล้วนะครับผมข้างหน้าเราก็จะมียำสาหร่ายไชเท้าดองแล้วก็กิมจิขอขอขออนุญาตครับ
ลองครับ ครับ
อันนี้เป็นไก่อะไรนะ
ไก่ชีส
ไก่ชีสลองลอง อืม อืม
ครับเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะมาลองไก่ฮันนี่ให้ดูครับว่ารสชาติมันจะเป็นไง อืมรสชาติหวานแล้วก็มีความกรอบเดี๋ยวผมอาจจะถนัดกับไก่ทอดไทยก็ไม่ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวจะลองไก่ทอดอีกอันนึงให้ดูอันนี้คือ garlic sauce ครับซอส garlic นะครับลองดู อืมผมว่าผมกินฮันนี่ เหมือนเดิมผมว่าใช่
ใช่อันนี้
ผมกินฮันนี่เหมือนเดิมไม่เป็นไรครับผมจะลอง garlic sauce ให้ดูยับ garlic sauce ครับ
เรายัง
อืมอันนี้ผมน่าจะชอบ hot spicy ที่สุดในในส่วนตัวผมนะผมไม่ค่อยชอบกินหวานเท่าไหร่นี่ครับอันนี้คือ hot spicy ลองชิมให้ดู อืมมันจะมีความเผ็ดและหวานเป็น spicy ที่ spicy แบบพริกเกาหลีไม่ใช่พริกที่เหมือน เค เอฟ ซี คือยังไงก็ตามมันจะออกหวานด้วยมันจะไม่ได้เผ็ดเลยแซ่บเลยแต่จะจะมีรสรสหวานนำเข้ามาทุกชิ้นแต่อร่อยนะครับ ก็อยากให้มาลองดูถ้าถ้าอยากกิน อืม
เมื่อกี้สั่งมาอีกสิบชิ้น เห็นโต๊ะนั้นเขาสั่งเจ็ดเราสั่งสิบเลย <laughs> นี่เรามาลองชาบูหน่อยนะฮะ ใช่ มาแล้วนะครับ อีกสิบชิ้น มาอีกสิบแล้ว ตอนนี้ครับอยู่หน้าเรามีสิบชิ้นนะฮะ
เยอะเลย
เอาไส้กรอกก๊อกกับยำสาหร่าย ใช้เท้าดอง แล้วก็ไก่อะไรอันเนี้ย
ไก่จิ้ม
อันเนี้ยคืออะไร
กูรู้มึงมึงมึงเป็นมุก
พูดแบบเกาหลีครับผมพูดแบบเกาหลีจิ้มจิ้ว
อ๋อ
จิ้มจิ้วใช่ไหมพี่ อ๋อ แล้วก็เอา
วันนี้หิวเป็นเหตุ อี พี chonking และสูตรไก่
ไก่จิ้มจิ้วครับ จิ้มจิ้วอร่อยมากครับ
แล้วคุณถืออะไรครับ
อันนี้ไก่อะไรครับ โอเคครับ นี่ไก่จิ้มแจ่วมาแล้วครับ ขอบคุณมากครับก็ยังไงวันนี้ขอปิดรายการ ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็มาถึงเวลาที่จะต้องไปดูบอลแมนยูแล้วเพราะว่าใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวก็ขอให้ทุกคนจงมีความสุขกับการกินครับแล้วก็พบกันใหม่หิวเป็นเหตุใน อี พี หน้า บ๊ายบาย